สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ มุมเกษตรก็จะพาเพื่อนๆมาดูมะพร้าวทะเลทรายนะคะ เป็นมะพร้าวอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่มุมเกษตรเลี้ยงเอาไว้นะคะ ก็คือมะพร้าวทะเลทรายใบองุ่นนะคะ เขาจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามุมเกษตรเนี่ยไม่ได้มารดน้ำเขาเลยนะคะ ก็นานๆมารดน้ำทีนะคะ จริงๆแล้วมะพร้าวใบองุ่นเนี่ยเราต้องรดน้ำบ่อยๆนะคะ วันละครั้งก็ได้ วันละ2ครั้งก็ได้นะคะ มะพร้าวทะเลทรายใบองุ่นเนี่ยเป็นมะพร้าวอีกตัวหนึ่งที่ เราสามารถรดน้ำบ่อยได้เนาะเขาเป็นลักษณะคล้ายๆกับพวกไม้อวบน้ำคือไม่รู้จะพูดยังไงเนาะเขาจะอยู่ในที่ชื้นๆนะจะเจริญเติบโตได้ดีเนาะเวลาเพื่อนๆเลี้ยงแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเอาไว้ในร่มๆหน่อยเนี่ยก็คือเขาจะเจริญเติบโตได้ดีนะคะแล้วก็เรารดน้ำบ่อยๆใบเขาก็จะโตนะคะแต่ของมุมเกษตรนี่ก็คือปล่อยไว้ตามยถากรรมนะคะแคคตัสอยู่ยังไงเขาก็อยู่อย่างนั้นนะคะทำให้เขาเหี่ยวนะคะเขาก็จะเหี่ยวๆแล้วก็ใบของเขาก็จะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ก็คือใบของเขาจะค่อนข้างที่จะเล็กๆแคละๆนะคะแบบนี้นะคะเพื่อนๆแต่จริงๆแล้วมะพร้าวใบองุ่นเนี่ยคือเขาจะใบใหญ่มากนะคะเพื่อนๆก็ ลักษณะใบของเขาก็เหมือนเยอบิล่านะคล้ายๆอย่างนั้นนะคะแล้วก็ เวลาที่เราเลี้ยงเขาเนี่ยสามารถที่จะเลี้ยงแบบ ให้น้ำบ่อยๆเหมือนไม้ทั่วๆไปได้นะคะสำหรับมะพร้าวทะเลทรายใบองุ่นเนาะนี่ก็เป็นลักษณะฝักของเขานะคะเพื่อนๆก็เหมือนมะพร้าวทั่วๆไปนะคะแต่ว่าจะหยิกๆหยองๆนะคะ อันนี้คือดอกของเขานะดอกของเขาแล้วเดี๋ยวเขาก็จะเป็นฝักแล้วก็เมล็ดก็จะหลุดออกมาจากฝักของเขาเหมือนกับมะพร้าวตัวทั่วๆไปนะคะเพื่อนๆที่เขาได้ชื่อว่ามะพร้าวใบองุ่นนะคะเพราะว่าเขาจะมีลักษณะเป็นแฉกๆแบบนี้นะคะ แฉกๆแบบนี้เขาเหมือนใบองุ่นนะคะ เขาจะมีขนๆที่บริเวณ ใบของเขานะคะเวลาเราสัมผัสเขาจะขนๆนะคะข้างล่างก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะก็จะมีเป็นขนๆเหมือนกันนะคะสาดๆมือนะคะแล้วก็ใบเล็กๆของเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะจริงๆมะพร้าวทะเลทรายใบองุ่นเนี่ยตอนที่เขาเล็กๆเขาก็จะยังไม่เป็นแฉกอย่างชัดเจนนะคะเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะถ้าเพื่อนๆจะสั่งมาปลูกก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำเลยนะคะก็เป็นไม้ประดับที่สวยนะคะสวยงามนะคะใบของเขาจะเป็นสีเขียวออกสีเขียวเงินเงินสีเขียวประกายเงินออกเทาๆนะคะจะไม่เขียวเข้มนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าฝักของเขาเนี่ยจะเขียวเข้มออกเขียวคล้ำๆดำๆนะคะเดี๋ยวรอเขาเจริญเติบโต ให้มากกว่านี้เนาะมุมเกษตรจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะคะจริงๆ ถ้าเกิดว่าเราเอาไว้ในร่มเนี่ยเขาก็จะใบเขาก็จะยืดยาวแล้วก็ใบเขาจะกลางใหญ่มากนะคะสวยมากแต่ว่ามุมเกษตรขออภัยด้วยนะคะ ก็เอาเป็นว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำนะคะโดยเฉพาะกลุ่มที่สะสม เกี่ยวกับมะพร้าวนะคะหรือว่ายูโฟเบียนะคะก็แนะนำให้หามาสะสมได้เลยเนาะสำหรับมะพร้าวทะเลทรายใบองุ่นเนาะของมุมเกษตรถ้ามุมเกษตรดูแลดีๆนะป่านนี้ก็คงได้แบ่งเมล็ดขายให้เพื่อนๆบ้างแล้วแหละนะคะแต่ว่าก็ปล่อยตามยถากรรมนะคะก็เขาก็ทยอยค่อยๆโตนะคะอีกฝั่งหนึ่งอยู่ฝั่งนี้นะคะเพื่อนๆแล้วก็ข้างในนี้เขาก็มีฝักเรื่อยๆนะคะ นี่จะเป็นใบอ่อนของเขานะคะเพื่อนๆค่ะ เห็นไหมคะจะมีต้นเล็กๆที่เพิ่งจะแตกออกมาจากข้างๆเนี่ยค่ะ แล้วเขาใบอ่อนของเขาก็จะยังเป็นไม่เป็นแฉกนะคะเพื่อนๆเนี่ยมีฝักมาแล้วนะเล็กๆข้างในเห็นไหมคะข้างในก็คือฝักของเขานะคะ อันนี้จะเป็นใบที่2ที่3นะคะเขาเริ่มที่จะเป็นแฉกแล้วนะคะเพื่อนๆ สามารถไปหามาปลูกได้เลยนะคะสามารถที่จะปลูกอย่างเวลาที่ใครทำซุ้มน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยปลูกข้างๆน้ำตกก็ได้นะสำหรับมะพร้าวทะเลทรายใบองุ่นเนาะเขาจะแตกต่างจากมะพร้าวทั่วๆไปนะคะก็คือเราสามารถที่จะให้น้ำเขาบ่อยๆได้เนาะเรายิ่งให้น้ำเขาก็ยิ่งสวยนะคะเป็นลักษณะเหมือนพวกไม้ชุ่มน้ำอ่ะไม้ปลูกในร่มอ่ะนะก็ถ้าเราปลูกในร่มได้เขาก็จะสวยกว่านี้เยอะเลยนะคะเดี๋ยวมุมเกษตรจะพยายามบำรุงเขาให้ดีๆนะพอดี มุมเกษตรทำงานค่อนข้างเยอะ <laughs> ได้หน้าแล้วลืมหลังนะคะทำหน้าแล้วลืมข้างหลังก็คือทำแล้วก็แบบโอ้โหไปต่ออย่างเดียวนะคะไม่ค่อยได้มาดูแลไม้ตัวเดิมๆเลยนะคะก็คือก็จะ ค่อนข้างที่จะไม่ได้ใส่ใจเขาเท่าไหร่นะคะเขาก็เลยใบไม่ค่อยงามเท่าไหร่เนาะยังไงเพื่อนๆก็ลองไปหามา ปลูกดูนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีแล้วนะคะคอมเมนต์บอกมุมเกษตรด้วยเนาะมุมเกษตรจะได้รู้ว่ามีเพื่อนที่เลี้ยงมะพร้าวทะเลทรายใบองุ่นเหมือนมุมเกษตรด้วยนะคะแล้วก็เพื่อนๆที่ยังไม่เคย รู้จักหรือว่ายังไม่เคยมีนะคะก็หามาสะสมได้นะคะสำหรับ มะพร้าวต้นนี้เนาะเขาก็เป็นเขาจะเรียกว่าแคคตัสหรือเปล่าเขาเรียกว่าไม้อวบน้ำเขาเป็นตระกูลยูโฟเบียนะคะ ก็ให้เพื่อนๆหามาสะสมได้เนาะเขาจะแตกต่างจากพวกไม้ทะเลทรายนะคะอย่างไม้ทะเลทรายทั่วๆไปใบของเขาก็จะเล็กๆนะคะแต่ว่าหรือว่าจะเป็นหนามๆเนาะแต่สำหรับมะพร้าวทะเลทรายใบองุ่นเขาจะแตกต่างนะคะเขาเป็นตัวผสมข้ามสายพันธุ์มุมเกษตรไม่แน่ใจว่าข้ามสายพันธุ์ระหว่างตัวไหนนะคะก็ใบของเขาก็เลยมาเป็นลักษณะนี้นะคะเขาก็จะสามารถที่จะรดน้ำบ่อยๆได้นะคะแล้วก็เขาเป็นไม้ จะว่าไปก็จัดอยู่ในพวกไม้ชุ่มน้ำได้อยู่มั้งนะคะสำหรับมะพร้าวทะเลทรายใบองุ่นเนาะเดี๋ยวยังไงถ้าเขาเจริญเติบโตไปในทางที่ดีขึ้น หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ มุมเกษตรจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงนะคะสำหรับมะพร้าวทะเลทรายใบองุ่นนะคะ โอเคค่ะ มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาดูแค่นี้ก่อนเนาะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปนะคะ เพื่อนๆที่มีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับมะพร้าวทะเลทรายใบองุ่นตัวนี้ก็คอมเมนต์แบ่งปันกันด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ